บิ่งดูใกล้ๆเบิ่งใกล้ๆ
โอ้โห กูว่าไม่ผู้ใดมึงไปเบิ่งมาบัดได้แท้มันอียง
รู้จักกันอยู่รู้จักกันอยู่
อีห่าตีเทนมึงอีเชียว
ว้าย ว่าเป็นตาสั่งเนี่ยกูเหยียบโบข้อมึงได้เหรอ
ไม่ยังบาดเนี่ย
เสี่ยวแม่มึงอยู่ใส่กูเกิดก้อนพอมึงตัว
เนี่ย
ว้าย
ว้ายมึงเกิดก่อนพ่อกูก็สร้างแล้วกูเกิดรุ่นมึงแต่ว่ากูเฒ่าทันมึงแหม
บ่รับกันหรอก <laughs>
มึงเว่าดีๆนะฝ่ายกูกับมึงมาคนละรุ่นนี้กูเท่าพ่อแห้งเลยที่ไม่ได้เอิ้นหัวปอดมึงนี่เหรอ
เออ โอ้
เสี่ยวแม่มึงยังไหน
ตี
เดี๋ยว
ได้
เอามึงจักบาทนี่เหรอ
มันหยังอยู่เนี่ย
ห่วยมาบ่ายมดลูกกู
มดลูกไอ้หยังสิมาอยู่นอกพี่
ห่วยมันย้อน
ย้อนก็ย้อนไปทั้งหน้าพุ่นที่
ทางหนาไหนกูก้มมือไปทั้งก้นตัว
โอ้ยเว้ย
บอกมันนะ
โธ่ ย่างหนีต่อหน้าต่อตาเนาะ
เราเฒ่าแล้ว
ยางน้ำโลด
คนอ้างว่าจะบนเฒ่าอีหลีเนาะ
ต้องยางน้ำเด้
โอ้ยมึงเฒ่าได้กูก็เฒ่าได้คือกันตัวเออ
ได้บ้างล่ะ
ผู้ใดสิเฒ่าก็กันมึงก็เบิ่งบัดกูย่างได้เป็นหยังกูน่ะกูน่ะกูน่ะ
แม่งมา
แม่มึงนี่กูว่ามันรถแป้งขวบ
โอ้
นี่เด้อฝ่าย
ได้ค่าแป้งบ่นอนล่ำปีนี่เนาะ
แม่งมาเลย
แป้ง
มึงยัง
แป้งเขา
เข้าตาบาดนี่อุ้ยไป
ไม่
เออ
ตะลุตนแต่เฮ้อ
ตายนะแม่แป้งเข้าตามันนะไม่แก้ข้อหลัวจั่วแก้ข้อพระ
ดอกไม้
กูก็มาคนละรุ่นนี่กูเท่าพ่อแห้งแล้วเนี่ยเดี๋ยวกูเหยียบโบกข้อมึงเนี่ยนี่มันเปรียบเป็นเชี่ยวกูจังไหน
เอ้า คือเท่าเทบัดเนี่ย
ไม่เท่าจังไหนเด็กน้อยมันที่มาเป็นเชี่ยวกู
โอ้เอ้า
เอาเท่าได้แห่งกอมร่องบานนี่
เบิ่งนะแม่
อุ้ยเป้าตะไลแห่งเท่าคักบัดเนี่ย
ใครตัวกูข้านเนาะพูดนะพูดนะยังก็บ่ได้พูดนะพูดนะ
โอ้เท่าอีหลีไปจนเซ่ ป้าตัว ไม่ยังละหัน
ว่ากูเศร้าตัวเดี๋ยว
เศร้าจังไหน
กูเฒ่าไว้
เศร้าจังไหนมันคือหมาหยอกหักแต่
มันมีอะไร
โอ้ ไป
อ๋อ
ตัวเป็นเซียวกับเล่าบ่ท่านได้หรอกตัวเถ่ายังบ่ท่านคือ
ว้าบ่ทันได้คือขันบอก
ยัง
โอ้ยมองได้บ่คือก็บอกข่อยในอ้ายชาลี
ขั้นบอกกับจื้อเอาได้เด้อ
เออ
ไอ้ซาลี่
บอกน้องในอ้ายชาลี
เอ้ยนี่แม่
ตีหลุยตีหลุย
เอา ก้มต่ำๆหัวเข่ายัน
ก้มดำๆย้อนจังไหนบ่แม่นหำ
โอ้ย อันหัวเขางองอนแหม
งอกะว่างงอนเลยแม่ย้อนพอนะข่อยยังคิดเลิกอยู่
เอาเด้อเอาเด้อ ก้นขึ้นสูงๆแงนหน้าขึ้น คือแล้วไปบัดเนี่ย
มันมาสิไปได้บัดนี้ โอ้ยกระเจ้าบอกหัวยังหนองนี่ก็ได้ คักจะดอกมีความสุขบนความทุเรศของผู้อื่นนี่
อย่าไปว่าเพิ่นบ่ได้หัวขวนความทุเรศเพิ่นว่าตัวเฮ็ดเป็นเฮ็ดคือสนิทเนี่ย
ฉันบอก
ขายคือแล้วคือแล้ว
ปาดขนาดจากบุรีรัมย์ยังมา
ปา
บ้านสร้างท่อเครื่องในพุ่นน่ะ
พูดน่ะ
เออ
ห่วยแม่นบ่
เพิ่นมักสันแล้ว
คือแล้วคือแล้ว
บ่แม่นย่องใส่ซื่อๆบ่
ไผสิย่องใส่อยู่เนี่ย
ไปหายไว้เพิ่นนี่แม่
มันสิไปว่าล่ะแม่นก
อ่ะทกขา
ยัง
ลองยางมึงเนาะ
ทกขา
เออไปอีหลีตัวล่ะ โอ้ไปอีหลี
โอ้
โธ่ โธ่มันคือปอบไม่ไงหันธนวัน แม่มึงนี่
โอ้ยมันเคยเห็นจักเจอบ่อันปอบไม่ยังหันหัน
ไม่เคยเห็นหรอกแต่ว่าคิดว่าต้องเป็นแบบคอยนี่นะ ยองเอ้ย
เดี๋ยวเฮ้ย
ยอง นี่
บัดไปบัดมานี่มันคืออยู่แต่ว่าเสียงเบาบ่ท่านคือปานใดวะ
น่าเสียวเท่าท่านไหน
ต้องมองให้มันเท่าซ้ำกันกับคน80-90 ปีพุ่น
โอ้รุ่นฉี่ตะของกับว่าเหม็นพูดป่ะนี่
โอ้ยจะมันเข้าใจยากรุ่นหัวสั้นๆหนนา
โอ้ย
ฉันหัวพ่อ
หัวสั้นจนแกล้งก้นไปแล้วเนาะ
เออสั้นหัวพร้อม
เนี่ย โอ้ยเนาะอันก้นไหนจะแกล้งแห้งหลายแนวอื่นมันสีแกล้งน้ำ
แกงกระซังมาถอนแนวอื่นขอปล่อยให้มันเป็นอิสระแล้วล่ะ
โอ้ย เอาบอกกันนี่
ยงเอ้ยยง ไอ้ห่าเจ๋งเชง มึงเป็นหยังคือพากูเป็นบ้าให้คนเบิ่งคักแท้
ผู้ใดล่ะเป็นบ้าก้อนกัน
ไม่ไงโยงหลงที่
พอใจซะแล้วเพิ่น
เพิ่นพ่อใจตัวเพิ่นหาผู้สืบทายาทเพิ่นได้ หากเนาะ อุ้ย
เท่าเด้อเนี่ย
คันมาอยู่หน้าเวทีกูเอามึงเลยเด้อ
ไม่อย่างนี้เนี่ย
หยังละเดียวนี่เฮ้อ
โย่มาเปียเป็นเชี่ยวข่อยนี่แล้ว
เอาว่าหันก็หัวว่ามันพอใจ หัวเฮ็ดหยังสักคำว่าพอใจแม่
โย่มันว่ามันเป็นบ้าคือกัน
เป็นนี่เป็นแล้วก็เป็นไปโลดพี่อยู่หน้าเวทีเนี่ยเขาบ่ถือซ่ากันดอกไผที่เป็นหยังก็ได้เขาเอิ้นว่าการละเล่นหน้าเวที
เจ้าบ่เข้าใจนั่นคือหน้าเวทีหน้าเวที ผมว่าเสี่ยวผมก็เอิ้นแต่หน้าเวทีนี่ตัว
บอก
หลังเวทีผมก็นับถือเป็นพ่อเป็นครูบาอาจารย์คือเก่านั่นแหละพ่อใหญ่ยง
โอ้เจ้าก็ได้
กูย่านมึงเอิญกูไล่เถิดนะ
เข้าใจในแม่บัดนี้เอิ้นแต่หน้าเวทีนี่ล่ะ
นี่
หลังเวทีจักผู้ใดสิกล้าเอิ้นดอกแม่นบ่หมอ
เอ้า
ไปไกลแล้วบ้านเนี่ย
เห็นบ่
ไปไกลแล้ว
ทะลึ่ง
เหยียบข้อมัน
กูสิบายมึงจักบาทได้ไฟ
หยุด หน้าเวทีหน้าเวที อย่าใช้อารมณ์โดยเด็ดขาด ถ้าใช้อารมณ์เมื่อไหร่เดี๋ยวจะหักค่าตัวเดี๋ยว
หน้าเวทีหลังเวทีมันต้องคนละอย่างในเมื่ออยู่น้ำกันมันต้องเล่นน้ำกันเข้าใจไหม
ข่อยเป็นแม่มัน
เอาบ่เล่นน้ำกันจริง
เอามันคนละบท อันนี้ซ้อมจังสั้น
บอกมันไหม บอกมันไหม
ฝ่าย
อะไรคะ
พี่น้องหัวหายเท่าใดแห่งเป็นหายเนาะ
ว่าแล้ว
อันนี้แม่ได้นี่
มันนี่เขาเอิ้นจังไดก่อนหน้าเวทีนั่นน่ะ
เรียกแม่สิลูก
ไม่หยังเนาะมันสิ
ไม่หยังวะ
เรียกแม่สิลูกพะนะ สิให้เขาว่าจังไหนก็ โอ้ย บ่ได้เบิ่งโทรทัศน์จักเทื่อ มาเลยมา ฮู้แน่ตอบแล้ว มาเลยมา ฮู้แล้วมาเลย
แน่ใจ
แน่ใจ
เรียกแม่สิลูก
โอเคเลย ว้าย เขาว่าเล่นนำว่า ว้าย เขามาว่ายายว่า โอ้ย หน้าแตก โอ้ย สะใจเด้พี่น้อง เฮหน้าเนี่ย เอาไปเฮ เฮแฮงก่อนนี้เนี่ย เอาเฮ เด้อนั่งเด้อ เด้อ เด้อนั่งเด้อ จึ๊กจึ๊ก
หยุด เฒ่าสิตายแทนที่สิบอกเด็กน้อย บอกแล้วว่ามันคนละบท
ตายแล้วบักนั้น
หัวหาสิแตกอีหยัง
ไปหัวแล้วอยู่หน้าเวที
โอ้ย ข่อยมีผู้สิหัว ข่อยสิได้ซ้อดอกไม้นำแม่อาลี
บัดนี้กะเพิ่นเอาดอกไม้มาให้แล้วกะทั้งสองคนเนี่ยกะตกลงเป็นเสี่ยวกันให้มันแล้ว
เออ เอา แม่น แม่นละ แม่นละ
เป็นเสี่ยวกันให้มันแล้ว
เพิ่นเอาพวงดอกไม้มาให้แสดงว่าเพิ่นผูกเสี่ยวให้เฮาตัวหมอ
เฮ้ย กูเอิ้นมึงเสี่ยวนี่ มึงสิบ่ว่ากูเอาเปรียบมึงติบักปอบ
มา
บ่ว่าเอาเปรียบมึงดอกอีห่ามึง
แน่
เอาคือแล้ว คือแล้ว ลุก
คือแล้ว คือแล้ว เอา คันเป็นเสี่ยวกันแล้วก็ต้องถามข่าว ถามข่าวนี่เป็นของธรรมดา
ให้ถามข่าว ถามข่าวแน่
โอ้ย มันแม่นบ่บู
แม่นได้เสี่ยวเด็กน้อยมันสิตายแล้วพี่
อีย่องอีห่าจิเชนมึง
แม่นหยัง อีนกอีห่ากินหัวมึง เอ้า
ก็ไปพูดมา
จักไปยืนหยังอยู่หั่น ข่อยก็เหลียวเบิ่งเจ้า มันก็หลุยเนาะ
ซ้ำนี่ก็เอาเนาะ
โย่ มันหลุย ก็สิบ่ให้มันหลุยจักเทื่อติ มันก็ต้องมีพังอยู่เทื่อหนึ่ง
พูดว่า
มันหลุยย้อนหยังล่ะ
ย้อนมายืนอยู่นี่ละ
ย้อนยืนอยู่นี่
นั่นละ
เอายืนทางใหม่ก็ได้ หนีพ่อใหญ่สาลี
มายืนทางใหม่
ให้เขาเล่น
โอ้ย อีย่องอีห่าติเห็นมึง
หนีแล้วกูสิหลุยไปอีกเด้อล่ะ
ขนาดมึงเฒ่าปานนี้นะ มึงยังใสอ่องตองอยู่เนาะ
เฮ้ย มึงอย่ามาตีแถลงเว้าเก่าให้หอย หอยขาดหลายเถาะ
เนี่ย ไม่หยังอีก
สร้างมาขาดลาดล่มเดือนห้าก่อนฝน แต่มึงบังคักละติว่าหน้ากูขาวกูเกลี้ยงนั่นน่ะ
บ่คักแล้ว หน้ามึงก็ขาวอีหลี แม่นมึงใส่อีหยังซั่นเด้
ว่ากูก็ใส่ครีมพู้นแล้ว
มึงใส่ครีมอีหยัง
ครีมหลอก
ไม่ใส่เข้มล็อกนี่หน้าขาวติพี่
ก็ว่าข่อยเป็นตัวอย่างเดี๋ยว
อุ้ยบอกกับผมนำเนี่ยผมยังบ่ฮู้
จื่อไว้
ครับ
มีพี่บอกพี่
ครับ
มีน้องบอกน้อง
ครับ
บอกแม่มึงนำ
โอ้ย กูมาสั่งเนี่ย
อีฝ่าย อีหากินปอบมึง เสื้อผ้าหน้าแพร่มคือขาวสะอาดสะอ้านแท้ มึงใส่อีหยังซัก ใส่สบู่มึงใส่แฟบ อีปอบ
เฮาบ่ได้ใช้สบู่ใช้แฟบซัก
มึงใส่หยังซักขนาด
ใส่ผัวซัก
โอ้
โอ้ย ใส่ผัวซักปัดว่ากุ้มแม่บ้านว่าลิ้นเนาะโลด
เอาเป็นจังได๋ล่ะ พาได้เขยไปโยง
สองเขยสามเขยแล้ว กูน่ะนะ มึงเนี่ยอีฝ่าย
เขาเลยเขยหนึ่งกับไพร่หนึ่ง
เป็นจังได๋
ดีตัวล่ะ ดีตัว มีผู้ซอยเวียก
โอ้ย ตอนแรกคันบ่เรื่องลูกไพร่ลูกเขยมาก กูละคันแข้ว
เอามาเป็น
เป็นหยัง
กูอยากเว้าพื้นมั่ง
เฮ้ย มึงจะเว้าพื้นลูกเต้าลูกเขยหลายถอมันบ่แม่นแนว
มันบ่ได้ดังใจนี่ละ
เป็นจังได๋
คันลูกได้ลูกไพร่ก็ได้ทั้งวัน อันทั้งอันกรุงเทพฯ พุ้น
กรุงเทพฯกรุงไทย
ทั้งอยุธยาพุ้น
คนไทย ทั้งพุ้น คนไทย
สูนหลายจนบ่มีสมาธิเนาะนี่เนาะ
นั่นนะ
เออ ใจเย็นๆ ซะก่อน เอาเว้า เว้า เว้า
ใจเย็นๆ ว่ามันได้ลูกไพร่ทั้งวารินพิธีสันดอก
โอ้ คันในทางวารินก็ดีโต มีโตผู้เป็นต่างหาก ต่างหาก ในทางไทย
มันเป็นจังไดลูกไพร่ไทย
ข้อยคือยากไปยามมันแนวไหนมันเราบอกให้ข้อยเว้าไทยฉันบอก
เออ มันว่าจังได
มื้อนึงข้อยไปยาม
เออ
เพิ่นเราบอกเฮาว่าซี่ล่ะ
ว่าจังไดล่ะ
คุณย่า คุณย่า เวลาคุณย่าจะเรียกอะไรนะ ต้องเรียกคุณก่อน เข้าใจไหมคะคุณย่า
แล้วเจ้าว่าจังไดบัด
ข้อยก็ เออ แม่สิจื่อเอา
เข้าท่าตัวล่ะ เออ
มื้อนึงข้อยเห็นหมาไปกินกะทิในครัว
เออ
ตกใจแฮง เทิงเอิ้น ฟ้าวเอิ้นลูกสะใภ้ โอ้ เทิงย่านกะทิเบิด
เออ เออ
เทิงหัดเว้าไทยใหม่
คือสิเป็นตาฟังเนาะ
ข้อยกะ คุณลูกสะใภ้ คุณลูกสะใภ้ คุณหมาไปกินคุณกะทิอยู่ในคุณกระทะตั้งอยู่บนคุณเตา
ป๊าดโต เจ้าคือมารยาทดีแท้ มีฮอดคุณกะทิคุณเตา
ไม่เอิ้นหยังเอิ้นคุณก้อยก็คุณแม่มันเบิดซุแนวโตแล้ว
เออ
ไอ้ตัวหมูมาคุณหม้อนึ่ง
โอ้ย อย่าว่าเถอะ
มันนี่ลูก